ไอตอนหัวค่ำฉันหลับไม่ได้ดู
ไม่คิดไม่ฝันปีนี้จะได้แข่งเรือกับคนบ้าด้วย
เออฉันไม่ดูแล้ว ฉันหลับพอดีเขาเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านเราไง
จริงเหรอ
อืม
นี่เที่ยงคืนแล้วยังไม่กลับบ้านกันเลย
เอา
มึงนี่เล่นไล่คนดู
เอาสวัสดีครับนะ
ไม่เอาเว้ย เว้ย
ผมจำน้าได้ครับ
เออฟักแล้วเหรอฟักแล้วเหรอ
ฟักฟักอะไรครับ
ฟักแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตัวอ่อนครับ
ไม่ใช่ น่าเกลียดว่าเห็นตูดเห็นก้นโอ้เป็นลูก
อ๋อเอาเอาเอานี่ไว้ข้างหลังแล้วครับ
เอาไว้
อ๋อได้ครับ นี่ข้างหลังแล้วครับ เหมือนเหมือนเดิมเลยครับ
เอาไว้ข้างหลังอี
อืม
ปิดตูดไว้ปิดตูดไว้เว้ยเห็นแล้วน่าเกลียดไม่เอา
ถึง ถึงมีน้อยแต่ก็เขินนะครับ ไม่ค่อยมีกับเขา มีเฉพาะไว้ทำงานอย่างเดียวนิดๆหน่อยๆพอครับ
เอาไว้เยี่ยว
ใช่ครับ
นี่ชื่ออะไร
อ๋อผมชื่อผู้ใหญ่นโมครับ
ผู้ใหญ่นะโม
ใช่ครับ
นามสกุลน่ะ
ตาสะครับผม
ฮะ
อืม
นะโม
ใช่ครับไม่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
นามส มีใครมาอีกอะ
มี กำนันมาด้วยครับ
กำนันสวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับผม
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ไม่พากำนันมาหาแต่ทีแรกแล้ว
ผมไม่คิดว่าพี่จะอยากเจอกำนัน
เฮ้ยกูคุยกับผู้ใหญ่ ไม่พากำนันมาคุยอะ
ออกครับเมื่อกี้นี่
กำนันสวัสดีจ้า
โอ้ ครับ ยังไงอ่ะ
เอาเอาเรือมาเปล่า
อมไม่ได้เอามาครับผู้ผู้ใหญ่เอามาคนคนเดียวครับ
อ่าผู้ใหญ่แล้วเนี่ยผู้ใหญ่เอาเอาเรือมาที่
ผมเอามาครับผม
เอาเอามาใช่ไหมเอา
กำนันไม่ได้เอามาครับ
อุ้ยนิสัยไม่ดีเลยรู้ว่าจะมาแข่งเรือในกำนัน
ครับผม
เอาผู้ใหญ่เอาเรือมาเอาเรือ
โอ้โห คุยทีละคนก็ได้นะครับ
เรือเรือชื่ออะไร
อืมเรือชื่อโอ้ผมคนไทยครับผมก็ต้องตั้งชื่อเรือแบบไทยๆครับ
ดีมากผู้ใหญ่อนุรักษ์เอาไว้เรือชื่อไทยอะไร
ไททานิกครับ
ไปนั่งนู่นไปผู้ใหญ่
เอาครับแหมเล่นเหวยตัวเก่าไปเลยครับ
เอ้า กำนันไม่ตามผู้ใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยแล้วยืนอยู่ทำไมใหม่ไม่มาล่ะเดี๋ยวก็หลงแล้วครับ
เอาคุณแม่รอนอยู่ไหนครับลูกรออยู่ประตูวัดนะครับทางเข้าวัดนะครับ แม่รอนนะครับ
หวัดดีแม่น้องหวัดดีจ้า
เป็นไรเนอะ กำนันนั่งนี่เลยนะครับ
เอาเอาเอาตอนนี้องค์เอกอาทศรสเสด็จแล้ว
ทุกคนอยู่ในความสงบด้วยพระองค์ท่านเสด็จแล้ว ก้มหน้าลงไปข้างบนสวยมาก ก้มหน้าเดี๋ยวนี้
ถวายบังคมเพคะ
ท่าน มาแล้ว
เจริญสุขนะลูกรสสุคนหลานอา
เพคะ
นับวันนี่ หลานอายิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะ
เจ้าคิดดีแล้วเหรอ ที่จะร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะลูกรสสุคน
คิดดีแล้วเพคะพระเจ้าอา
เป็นไงบ้างขุนเสนา
เจ้าค่ะ
อีกไม่นาน ก็จะพ้นโทษแล้วอดทนอีกหน่อยแล้วกัน
อยากกลับบ้านเต็มแก่แล้วพระเจ้าค่ะ
ทุกคนคงรู้แล้ว ว่าหลานสาวของเรารสสุคน จะร่วมแข่งเรือในครั้งนี้ด้วย
เจ้าค่ะ
ขอให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นได้
ฮะ
เงยหน้าขึ้น
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มีแต่คนมากแค่นั้น
เฮ้ย
เขามองหน้าแล้ว
เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้พบหน้าเจ้าหนูเรา
สวย เมื่อสายพระเนตร เห็นหน้า หายในอุรา หวั่นไหว ไอ้หนุ่มคนนี้ เหมือนใคร ภายในฤทัย เต็มที
อีดำดงไง
นึกถึง
ใคร
หน้าครั้งก่อนเก่า หน้าคล้ายตอนเรา ยังหนุ่ม อดีตยังคอยเกาะกุม รู้สึก ร้อนรุ่มฤดี ผมเฝ้าสังเกตเหตุการณ์ เห็นสายตานั้นแน่แน่ว หรือจอมวัง จะเห็นแวว นึกอยากหาแนวทางนี้ หรือผู้ ยิ่งใหญ่ ทรงยศ รู้ว่ามองรถสุคน ให้ รู้สึก สับสน ไม่อยากจะทน อยู่กับที่
น่ารัก ผมสาสายตา ไปสะดุด เมื่อมองจุด จดจ่อ เหมือนเทพบุตรบ้านสามปอ
เฮ้ย
เอ๊ะทำไม ถึงหล่อ แบบนี้ ดูดูมันช่าง
เขาชมเจ้า
ระไม ดูคล้ายๆแม่พวงหรือจะเป็นลูกที่เราห่วง ช่างเหมือน แม่พวงเมียพี่
อีเวียงลูกลี ลูก
เอา โอ้โหจะแหกปากอะไรเนี่ย
อะไรแล้ว
มันดังไปเลยแหกปากแหกคอร้อง
เอาลิเกมก็ต้องร้องให้สุดคำร้องให้สุดแขนเว้ย
มันดังไป
โอ้ยร้องเบาอึดอัดเอาไงแล้ว
มันดึกแล้วร้องเบาๆเขาก็ได้ยินๆเอาเบา
ร้องเบาๆเรื่องมากวะ
ๆเอาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
ลิเกใครเขาร้องงี้ล่ะ
ดังก็ไม่ได้เบาก็ไม่ได้
อันนี้มันไม่รู้เรื่องกันดิ
เอาธรรมดาพอ
เอาธรรมดาเอาเพราะ
เรื่องมาก
ร้องดีๆร้องดี
เอ อ ไอเวียงลูกลี ลูกหล่น มองรถสุคน เนื้องามใจก็ไม่อาจ หากห้ามแอบรัก คนงามคนนี้ แล้วเหลือไปเห็น สายตา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ดำมันมาจ้องมอง
เรียกเป็นหมาเลยดำ
หรือจะกระตุกสร้อยทอง หรือว่ามันจ้องตามจี้ หากสร้อยเวียงหายเวียงตายแน่ จ้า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 
เฮ้ย
จ้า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 
เรื่องรำคาญเขาหวังเตะเหรอ
คงถูกอิ่มแม่ไล่ตี
นั่งเฉยๆนั่งข้างหลังเนี่ย
ไม่เอา
พอเลยทุกคน อยู่ในความสงบด้วยก้มหน้าลง
มองไปแล้ว
อยู่เฉย
น้าครับน้าครับน้าครับ
อะไรไอ้หนู
ใครเหยียบไปนิดนึงครับ
ทำไมอ่ะ
นั่งทับกำนันแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเหมือนไอ้ตัวเก่าเป๊ะเลยไหม
จำไม่เหมือนได้ยังไงเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเปิดทูมูฟดูครับ
ยูทูบยูทูบ
แต่วันนี้ออกกับพระเอกลูกเลยเนี่ยลิเกแก่ๆนั่งกันข้างบนเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาลิเกแก่
โอ้ก็เขียนหนวดกันเฟิร์มหมดเนี่ย
กำนันซ้ายหน่อย ซ้าย ซ้าย
ตายแล้วครับ
ไม่ใช่กูหมายถึงไข่มึงอะ
เฮ้ย
ขอโทษครับ
ทุกคนจงฟัง
ไม่หัวเราะอะไรครับ
จะไปหาเรื่องคนดูบ้าเนี่ย
หัวเราะไข่ผมเหรอครับ
ใครสงสัย
หัวเราะอะไรผมเหรอครับ
เล่นดีนะ
หัวเราะไฟผมเหรอครับ
เป็นเหมือนเอง
กูแก้ให้แล้วจะไปแก้กูอีก
และเล่นดีอย่างนี้นะสาธุขอให้เป็นอย่างกูไอ้นุ่น ตลอดชีวิตนะมึงอะ
ทุกคนจงฟัง กฎเหล็กในครั้งนี้ หากแม้ว่าใครอ้ายอีหน้าไหน ทำให้เรือพระที่นั่งของหลานเรา ต้องได้รับอันตราย เราจะตัดหัวมันทันที
อ่า
เราสุคนเดี๋ยวอาทั้งสองจะไปรอที่ท่าน้ำเมืองจักรเกษมนะลูกนะ
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอให้โชคดีนะลูก
ลาไป
ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูกนะ
เชิญเถิดพระเจ้าค่ะ
วันนี้ลูกสวยเพคะ
นะ
เชิญเสด็จเพคะ
ขอให้สวยลูก
อ้าวเรือทุก